ฟ้าหลังฝนนับจากนี้คุณจะพบเจอกับเรื่องดีๆอะไรบ้าง Admin ขอให้ท่านที่เปิดมารับชมคลิปนี้นะครับสำรวมจิตให้เป็นสมาธิเป็นเวลา 30 วินาทีนะครับ เราก็มาเข้าสู่การ ดูดวงเปิดไพ่กันเลยนะครับก่อนเปิดไพ่ Admin ก็ขอให้ท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ขอให้ท่านจงโชคดีมีความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาดังตั้งใจทุกๆประการนะครับขอให้โชคดีครับเรามาดูไพ่ใบแรกกันว่าฟ้าหลังฝนจากนี้คุณจะพบเจอกับเรื่องดีๆอะไรบ้างนะครับ ใบแรก ไพ่1เหรียญ Eight of Pentacles มาไพ่1เหรียญนะครับไพ่แห่งการเริ่มต้นนะครับนะ ไพ่แห่งการเริ่มต้นนะครับฟ้าหลังฝนนะครับในอดีตที่ผ่านมาไม่ Admin ไม่รู้นะครับว่าคุณจะเจอเรื่องแย่ๆเรื่องเลวร้ายอะไรในชีวิตบ้างนะครับที่มันไม่ดีต่างๆนะครับที่ทำให้คุณ ผิดหวังเสียใจล้มเหลวกับชีวิตคุณทิ้งมันไปเลยนะครับนะลืมมันไป มันลืมไม่ได้ก็เก็บมันไว้ในส่วนลึกของใจนะครับจากนี้ไปเริ่มต้นใหม่ไพ่1เหรียญ Eight of Pentacles คือไพ่แห่งการเริ่มต้นนะครับไพ่แห่งการเริ่มชีวิตใหม่จากนี้ไปอ่ะสิ่งดีๆนะครับกำลังเริ่มเกิดขึ้นกับตัวคุณแล้วนะหลังฟ้าหลังฝนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานนะครับนะ บางคนนะครับ การงานล้มเหลวกับชีวิตมามีปัญหาทำให้ต้องระหดระเหงเร่ร่อนออกจากงานนะครับถ้าเป็นคนที่กำลังว่างงานอยู่เนี่ยนะครับคุณจะได้งานใหม่นะได้งานใหม่ได้สังคมใหม่ได้เพื่อนใหม่ๆเขาเรียกว่า สภาพแวดล้อมใหม่ๆจะเข้ามาในช่วงนี้เขาเรียกว่ามันทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคเฮ้ย หลังจากที่เราเจอเรื่องแย่ๆมาตลอดที่ผ่านมาจากนี้ มันถือว่าเป็นวันที่ดีของเราและ มันเป็นชีวิตที่ดีของเราช่วงนี้เราจะต้องสู้กับมันเริ่มต้นใหม่นะครับการงานใหม่ๆหน้าที่ใหม่ๆสังคมใหม่ๆเพื่อนฝูงใหม่ๆนะครับ ยินดีต้อนรับคุณนะจากนี้เป็นต้นไปทำใจให้ดีทำใจให้สบายคิดแต่ในสิ่งดีๆนะครับนะสิ่งอะไรที่มันไม่ดีอ่ะสิ่งที่มันแย่ๆอย่าไปนึกถึงมันนึกถึงสิ่งที่ดีพลังงานบวกสร้างพลังงานบวกให้ตัวเราเองนะและพลังงานบวกนี่แหละมันจะนำพาสิ่งดีๆให้เข้ามาถึงตัวคุณตอนนี้โอกาสของคุณมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องสังคมเพื่อนฝูงที่จะมีเข้ามาในช่วง นับจากนี้เป็นต้นไปนะครับนะเรามาดูไพ่ใบที่2มันมีอะไรบอกกล่าวต่อเนื่องบ้างไพ่ใบที่2คือ สาธุไพ่ใบที่2 Six of Wands ไพ่6ไม้เท้านะเมื่อกี้ Admin พูดถึงเรื่องความสำเร็จใช่ไหม นะครับจากนี้ไปนะครับนะทุกโศกนะครับโรคภัยปัญหาต่างๆนะครับมันจะเริ่มเบาบางคลี่คลายลงไปนะครับสิ่งแย่ๆสิ่งที่มันแย่ๆสิ่งที่มันไม่ดีนะ Admin ขอให้คุณทิ้งไว้ข้างหลังเลยในรูปเนี่ยไพ่6ไม้เท้าจะเป็นภาพของอัศวินนะครับนั่งอยู่บนหลังม้าศึกใช่ไหมแล้วก็มีถือไม้เท้ามีช่อชัยพฤกษ์แล้วก็จะมีไม้เท้าเนี่ยปัก เรียงรายเหมือนต้อนรับเรานะครับทั้ง5อันนะครับไพ่6ไม้เท้าบ่งบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตจากนี้สิ่งไหนก็แล้วแต่ที่คุณคาดหวังที่คุณตั้งใจนะครับอยากจะได้มันนะคุณจะได้มันนะแต่ขอให้คุณนะครับสร้างมันด้วยตัวคุณเองทำมันด้วยความวิริยะอุตสาหะด้วยความเพียรพยายามของคุณนะครับสุดท้ายเนี่ยไอ้สิ่งที่คุณต้องการจะได้ต้องการที่แบบจะสำเร็จเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมของมือคุณแล้วนะครับนะ ความผิดหวังความล้มเหลวในอดีตของคุณนะถือเสียว่ามันเป็นครูสอนให้คุณนะครับเข้มแข็งขึ้นสอนให้ตัวคุณเนี่ย แกร่งขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ให้คุณนะรู้สึกว่า ผ่านเรื่องเลวร้ายมาแล้วจากนี้ไปไอ้เรื่องปัญหาที่เราจะเจอขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องจิ๊บจอยมากเลยนะเรื่องกระจอกสำหรับเราแล้วจากนี้แหละมันจะเป็นโอกาสสำหรับตัวเราโอกาสสำหรับชีวิตเราและความสำเร็จของตัวเราจะเกิดขึ้นกับเราแน่นอน 1,000,000% Admin ก็ขออวยพรด้วยนะครับตรงนี้2ใบมาดีไม่มีไพ่เสียนะตรงนี้เรามาลุ้นใบสุดท้ายกันนะ ใบสุดท้ายโอเค happy ending นะครับจากรูปเราจะเห็นว่าไพ่10ถ้วยนะ สายรุ้งนะเรียงขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ถ้วยทั้ง10ใบเนี่ยเรียงขึ้นสวยเลยนะครับเป็นสายรุ้งนะเราจะเห็นว่าเป็นชายหนุ่มหญิงสาวเนี่ยกอดเต้นรำกันนะครับมีปราสาทมีบ้านมีลูกเนี่ย มันบ่งบอกไพ่ใบนี้มันถือเป็นที่สุดแล้วล่ะนะครับบ่งบอกถึงความ อุดมสมบูรณ์ในชีวิตนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานของคุณก็ดีนะครับโอกาสทางการงานก็ดีโอกาสทางธุรกิจการเงินและ Admin บอกเลยว่าคนที่เคยผิดหวังไม่ได้เป็นเรื่องของความรักนะครับไม่ค่อยสมหวังความรักล้มเหลวมาในอดีตแฟนไม่ซื่อสัตย์แฟนนอกใจทั้งหญิงทั้งชายจากนี้นะครับคุณก็จะเจอเพื่อนต่างเพศที่เข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะครับได้รู้จักมักคุ้นเป็นคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณให้คุณได้รู้จักศึกษานิสัยใจคอเขาเขาได้ศึกษานิสัยใจคอของคุณและจะมีการตกลงปรงใจนะครับที่จะคบหากันดูใจกันเป็นแฟนและก็ในภายภาคหน้ามีโอกาสที่จะเริ่มต้นสร้างครอบครัวด้วยกันให้เป็นปึกแผ่นถือว่าเป็นการจบไพ่ที่สวยงามมากนะครับนะฟ้าหลังฝนจากนี้ Admin บอกก็เลยว่าไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางธุรกิจโอกาสทางการงานของคุณนะครับแล้วก็ความสำเร็จที่คุณจะได้มาคู่แข่งต่างๆก็จะพ่ายแพ้กับตัวคุณสุดท้าย คุณก็จะพบเจอความรักที่ดีความรักที่มีแต่ความสมหวังไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักชีวิตครอบครัวของคุณจากนี้ไปก็จะมีความสุข Admin ก็ ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ ก่อนจบคลิป Admin ก็ขออวยพรนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ทุกท่านนะครับ Admin ก็ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ได้โปรดดลบันดาลนะครับ ให้ท่านที่มาเห็นคลิปนี้มาดูคลิปนี้นะครับ จงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ท่านสำเร็จสมดังปรารถนาทุกประการนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ